คนที่คุณคิดถึงนะคะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็วางลงเอาไว้ตรงนี้นะ เพราะบีไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานนะคะของคุณสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะตอบคำถามนะ มาดูพลังงานประจำตัวของคุณนะคะ สิบเหรียญ สามเหรียญนะ Justice นะคะ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ พลังงานของคนราศีตุลนะ ก็นะคะ ดูแล้วเนี่ย พลังงานของคุณในตอนนี้ก็มีความสุขดีนะคะ การงานการเงินลงตัวค่ะ ชีวิตนะคะ ก็เรียกว่ามีคนรอบๆตัวนะคะ มีมิตรภาพที่ดีนะ พร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะคะ พร้อมที่จะให้การ support นะคะ ดูแล้วทุกๆอย่างในตอนนี้นะคะ ก็เรียกว่า เดินไปในรูปแบบที่คุณต้องการจะให้มันเป็นนะคะ ทุกๆอย่างค่ะ อยู่ในมือของคุณหมดแล้วในณตอนนี้นะคะ พลังงานออกมานะคะ บ่งบอกว่าในเวลานี้นะคะ คุณมีความสุขและมีความพึงพอใจมากๆแล้วนะคะ กับชีวิตในปัจจุบันของคุณนะ อ่ะ มาดูในพลังงานของเขานะคะ The Fool นะคะ เจ็ดดาบ เด็กถือเหรียญนะคะ พลังงานแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ อ่า พลังงานของเขานะคะ ก็มีธาตุลมแล้วก็ธาตุดินขึ้นมานะ เขาเองขี้กังวลค่ะ เราก็ดูเหมือนกับว่ามันมีสถานการณ์บางอย่างในชีวิตของเขานะคะ ที่ตัวของเขาเองยังไม่สามารถที่จะควบคุมได้ เหมือนกับว่าบางทีอะค่ะ มี สถานการณ์ที่เขาอาจจะถูกหักหลัง ถูกหลอก ถูกโกง อะไรแบบนี้นะคะ แล้วพอเขาไปรับรู้มานะคะ มันทำให้ชีวิตของเขาน่ะไม่เป็นปกติสุขอีกเลย มีความกังวลค่ะ จะคิดอะไร จะทำอะไร จะก้าวเดินตรงไหนก็กลัวที่จะผิดพลาดไปซะหมดนะคะ พลังงานชีวิตของเขาในช่วงนี้ดูแล้วไม่ค่อยโอเคเลย ถ้าหากว่าเทียบกับพลังงานของคุณ พลังงานของคุณน่ะเป็นพลังงานที่มั่นคงมากๆนะคะ พลังงานของเขาเนี่ยภายใต้จิตใจแล้วอะค่ะ มันมีแต่ความวุ่นวายใจนะคะ มีแต่ความสับสน มีแต่ความอลหม่านในใจจริงๆอะค่ะ จนทำให้สถานการณ์ในชีวิตนั้นไม่ราบรื่นนะคะ ชีวิตค่อนข้างติดขัดเลยแหละ นี่คือพลังงานของเขานะ อ่า มาตอบคำถามกันนะคะว่า คนที่คุณคิดถึงคนนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณไหมนะ เด็กถือดาบนะคะ ดูเหมือนกับว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักพักแล้วนะ ความสัมพันธ์ดูนิ่งๆนะคะ ความสัมพันธ์ดูเหนื่อยๆนะ อ่า เป็นการติดต่อสื่อสารผ่านทางออนไลน์เป็นหลักนะคะ คนทางไกลได้ค่ะ ต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ แล้วดูเหมือนความสัมพันธ์มันค่อนข้างหยุดนิ่งจริงๆนะคะ เออ ความสัมพันธ์หยุดนิ่งไม่พัฒนาค่ะ ถ้าไม่พักความสัมพันธ์กันอยู่ก็คือเป็นการจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะ แต่ยังคงมีความนึกถึงนะคะ อยู่ในใจอ่ะ อืม ยังคงเป็นความรู้สึกว่า เอ่อ ยังไม่ลืมกัน มันเป็นพลังงานแบบนี้อะนะคะ ยังคงหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่อะนะคะ แปดเหรียญนะ อ่ะ ในช่วงของคำตอบตรงนี้อะนะคะ ถามว่า คนคนนี้นะคะ คนที่คุณคิดถึงเนี่ย เขาคิดถึงคุณไหม ก็บอกได้เลยว่าเขายังคงมีความคิดถึงให้กับคุณ The Star The World นะคะ ที่ออกมาตรงนี้น่ะ คุณเนี่ยค่ะ ยังอยู่ใน ต้องบอกว่าในมโนจิตของเขานะ ยังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขานะคะ เขายังมีความระลึกถึงคุณอยู่ ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะห่างกัน แล้วบางคนห่างกันตั้งแต่ในช่วงของเดือนกุมภาที่ผ่านมานะคะ หรือว่าบางคนอาจจะห่างกันได้สักสองสัปดาห์หรือว่าสองเดือนแล้วแบบนี้นะ อืม ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะปล่อยมือกันไปแล้วนะคะ หรือว่าแค่พักความสัมพันธ์กันอยู่อะ แต่บอกได้เลยว่าการติดต่อสื่อสารจากหน้าไพ่เนี่ยไม่มีใบไหนขยับเลยนะคะ มีแต่ไม่ได้คุย ความสัมพันธ์หยุดพัฒนา ประคับประคองไปต่อกันไม่ได้ ความสัมพันธ์มามาหายหายติดติดดับดับ อ่ะ ไพ่ก็ออกมาในแนวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยต่อให้จะไม่ได้คุยกันแต่มีความคิดถึงให้กันอยู่นะคะ เขายังคงมีความคิดถึงให้กับคุณ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle นิดนึงนะคะไพ่หมายเลขสิบสี่ ไพ่หมายเลขห้าสิบเอ็ด หมายเลขหกสิบสี่ หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด หมายเลขสามสิบนะคะ แล้วก็หมายเลขสี่สิบหกค่ะ เอ่อ ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่เลขบัตรประชาชนนะคะ หรือว่าวัน เอ่อ วันที่เราห่างกันไปอะไรแบบนี้นะ คือมันได้หมดเลยนะคะ อ่ะ จากไพ่ Oracle ที่ออกมานะคะ ถ้าถามว่าคนที่คุณคิดถึงเนี่ย เขาคิดถึงคุณไหมแน่นอนค่ะ เขายังคงมีความคิดถึงให้กับคุณ แล้วยังคงมีความคิดที่จะพูดจะคุยกับคุณนะคะ เขาเองยังคงมีความรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะลืมหรือว่าตัดใจจากคุณได้นะคะ คุณและเขาคนนี้มีความเป็นคู่เก่ากันมาจากไพ่ใบนี้นะ แล้วตอนนี้นะคะ ก็ดูเหมือนกับว่ามีการสืบ มีการส่อง มีการมองนะคะ มี มีการรับรู้เรื่องราวในชีวิตของกันและกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคุณส่องเขาหรือว่าเขาส่องคุณก็ตามนะคะ แล้วก็ยังคงนึกถึงวันเวลาดีๆที่มีร่วมกันแล้วอยากจะให้เกิดขึ้นอีกครั้งนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ เขาคนนี้ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะ ขอพี่นางฟ้านะคะ สักสามใบนะสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้นะคะ ก็ปล่อยมันไปก่อนนะ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ คุณทั้งสองคนเนี่ยค่ะ มาเจอกันก็เพราะพรหมลิขิต เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เมื่อถึงเวลาที่มันเหมาะสมคุณและเขาจะได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนค่ะ หรือนะคะ ทุกๆอย่างนะคะ เมื่อถึงเวลาแล้วจะได้เดินเคียงข้างกันอีกครั้งหนึ่งในอนาคตนะมาดูราศีเพิ่มเติมนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สิบเก้า ราศีเมถุนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สาม ราศีเมษนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่หนึ่ง คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ และราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สี่ค่ะ โอเคนะคะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ